ถูกนะคะ ก็อ่า สำหรับ ข้อสองนะคะถามว่าสมใจนะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพได้แนะนำผู้ป่วยให้ซื้อยาสมุนไพรนะคะเกี่ยวกับแก้หอบหืดที่ตนเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยการ โฆษณาสรรพคุณว่าบิดาตนเองใช้แล้วได้ผลดีและราคาไม่แพงการกระทำของ สมใจเนี่ย ผิด จรรยาบรรณ วิชาชีพหรือไม่ อ่าก็ไก่นะคะบอกว่าผิดเอ่อไม่ผิดเพราะว่าเสนออ่าแนะเหมือนกับเสนอแนะยานะคะแก่ผู้ป่วยขอไข่บอกว่าไม่ผิดเพราะทำให้ผู้ป่วยลดค่าใช้จ่ายคอควายบอกว่าผิดนะคะเพราะเป็นการก้าวล้ำวิชาชีพเวชกรรมก็คือไปก้าวล้ำเกี่ยวกับพวกเภสัชเนาะแล้วก็งองูนะคะบอกว่าผิดเพราะเป็นการสนับสนุนให้ซื้อยาสมุนไพรที่ไม่เปิดเผยส่วนประกอบอ่ะข้อนี้ตอบอะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอก อืมส่วนใหญ่นะคะน้องตอบงองูนะคะอ่ะมีใครตอบบ้าง น้องพัชราภาบอกงองูค่ะพี่บิวตี้น้องวัชราพรก็บอกงองูค่ะพี่บิวตี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะเดี๋ยวพี่บิวตี้ให้เวลาหนึ่งนาทีนะคะตอนนี้บ่ายโมงห้าสิบเอ็ดนะคะอ่าเดี๋ยวประมาณบ่ายโมงห้าสิบสองนะคะเดี๋ยวพี่บิวตี้จะเฉลยเนาะ ก็เมื่อกี้ต้องขออภัยนะคะพอดี พี่บิวตี้นัดไว้บ่ายโมงเนาะแต่ว่ามา late ค่อนข้างเยอะเออพอดีว่า ไปหาคนขึ้นเวรบ่ายให้นะคะ <laughs> ก็สรุปแล้วมีน้องขึ้นให้อยู่นะคะแต่ว่าพี่บิวตี้ก็เป็น standby เนาะ นั่นแหละก็สรุปวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะติวยาวๆนะคะจนถึงช่วงเย็นเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นพี่บิวตี้มีธุระเนาะ ก็อ่ะสำหรับข้อนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะข้อนี้เลยเนี่ยสมสมใจเนี่ยเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะแต่ว่าได้แนะนำผู้ป่วยเนี่ยให้ซื้อยาสมุนไพรอ่าซึ่งยาสมุนไพรแล้วก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยจะไม่ค่อยเปิดเผยส่วนประกอบแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเขาจะเรียกว่ายาผีบอกเนาะซึ่งเป็นยาที่แก้ได้ทุกโรคค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นโรคหอบหืดโรคความดันโรคหัวใจอะไรก็ตามแต่นะคะซึ่งโดยสมใจเนี่ยได้ทำการโฆษณาด้วยนะว่า พ่อตัวเองเนี่ยใช้แล้วดีมากเลยนะก็ที่สำคัญเลยคือราคาไม่แพงนะคะข้อนี้เขาเขาแค่ต้องการถามว่า สมใจเนี่ยทำผิด จรรยาบรรณวิชาชีพหรือไม่นะคะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าผิดล้านเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู choice กันนะคะเราก็สามารถตัด choice ได้แล้วนะก็คือ choice ที่เขียนว่าไม่ผิดนี่ก็คือตัดทิ้งได้เลยนะคะเพราะว่ายังไงก็คือผิดล้านเปอร์เซ็นต์แค่ขึ้นอยู่กับว่าผิดเพราะอะไรนะคะระหว่างคอควายกับงองูเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูคอควายคอควายบอกว่าผิดค่ะเพราะเป็นการก้าวล้ำวิชาชีพเวชกรรมนะอันนี้อาจจะเก็บไว้ก่อนเนาะเพราะว่าที่จริงเราก็ไปก้าวล้ำวิชาชีพเวชกรรมด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวลองไปดูอีกช้อยหนึ่งก่อนนะคะงองูนะคะบอกว่าผิดค่ะเพราะว่าเป็นการสนับสนุนให้ซื้อยาสมุนไพรที่ไม่เปิดเผยส่วนประกอบอ่ะ ใช่ไหมปกติแล้วนะคะ ในการนะคะแนะนำหรือว่าที่จริงมันทำไม่ได้อยู่แล้วเนาะต่อให้แบบ บางทีเรารู้ส่วนประกอบแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นการโฆษณานะคะเหมือนมันก็เหมือนแนวประมาณการหลอกนั่นแหละหลอกให้ซื้อนะคะการโฆษณาชวนเชื่อว่าตัวนี้กินแล้วดีอะไรยังไงนะคะซึ่งที่สำคัญเลยนะคะโดยเฉพาะยาสมุนไพรเนาะที่ไม่มีส่วนประกอบหรือว่าไม่เปิดเผยส่วนประกอบที่ชัดเจนนะคะอันนี้กำหนดเป็นข้อบังคับชัดเจนนะคะในการที่เรานะคะจะแนะนำอะไรก็ตามแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอก็เหมือนกันนะคะเขาก็จะมีเกี่ยวกับ ระเบียบนะคะของเขาเองนะคะว่าเกี่ยวกับการแนะนำการซื้อยาหรือว่าสมุนไพรนะคะซึ่งของพยาบาลเองก็มีเหมือนกันว่าไม่ควรแนะนำนะคะ ให้ผู้ป่วยเนี่ยเหมือนกับ ไปซื้อนะคะของหรือว่าซื้ออะไรก็ตามแต่นะคะที่เป็นโฆษณาชวนเชื่อเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เวลาเราประกอบวิชาชีพนะคะเราจะมีเขาเรียกว่าจริยธรรมแห่งวิชาชีพอยู่นะคะก็คือ อันแรกเลยตอนนี้คือกำลังโดนตรวจสอบเยอะมากนะคะก็คือการเรียกร้องสินเงินหรือว่า สินจ้างนะคะที่นอกเหนือจากค่าบริการที่เราได้รับนะคะอันนี้โรงพยาบาลบิวตี้แบบเคร่งครัดมากเนาะเขากำลังตรวจสอบแบบ เหมือนกับ เขาเรียกว่าส่วยนั่นแหละเออนั่นแหละประมาณนั้นนะคะ เออไม่รู้จะเรียกใช้แทนคำภาษาไทยว่าอะไรดีนะคะมันแบบแนวแบบเออสิ่งที่เขาแบบให้รางวัลคนไข้ให้เงินมาอะไรอย่างเงี้ยก็รับไม่ได้นะเออต้องบอกคนไข้ว่าแบบเราไม่สามารถรับเงินได้เนาะเพราะเราได้เงินเดือนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเวลาที่เรา refer หรือว่าส่งต่ออะไรก็ตามแต่นะคะเราห้าม เรียกร้องนะคะค่าตอบแทนไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่านู่นค่านี่อันนี้เราเรียกไม่ได้เหมือนรถ refer โรงพยาบาลอะคิดถึงเวลาเราจะ refer ก็คือเราต้องส่งตัวไปให้เขาแบบฟรีๆนะคะไม่มีข้อกำหนดหรือว่าข้อ เรียกรับเงินนะคะจาก คนไข้นะคะต่อไปเลยนะคะ ก็คือ ไม่ประกอบวิชาชีพโดยไม่นึกถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยอ่ะอันนี้เราต้องคำนึงถึงอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะก็คือไม่ชักจูงหรือว่าจงใจให้ผู้ป่วยอื่นนะคะมารักษาที่โรงพยาบาลตัวเองเนาะหรือว่ามาเป็นผู้ป่วยของตนเองนะคะอย่างเช่นแบบเอ้ย เราเนี่ยทำงานอยู่ทรวงอกเผอิญพ่อแม่เราเนี่ยก็รักษาใกล้บ้านแหละแต่ว่าเราก็ไปคุยให้พ่อแม่ญาติพี่น้องเราฟังเนี่ยไปรักษาที่ทรวงอกสิอ่ะดีอย่างนู้นดีอย่างนี้อ่ะปรากฏว่าเออก็ถือว่าเป็นการทำผิดจริยธรรมเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะก็คือไม่สนับสนุนให้ใช้ยาตำรับลับนะคะยาตำรับลับในที่นี้ก็คืออ่ายานะคะที่ไม่ได้เปิดเผยส่วนประกอบอย่างเช่นยาสมุนไพรในข้อนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่ตอนนี้วอร์ดพิวตี้ก็กำลังเคร่งครัดมากนะคะในการห้อยป้ายชื่อเพราะว่าอ่า ปกติแล้วนะคะผู้ป่วยเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ทราบนะคะชื่อนามสกุล ปริญญาสาขาของวิชาชีพ เวลาทำการที่อยู่หรือว่าเบอร์โทรของเราอย่างชัดเจนเนาะแล้วก็อันสุดท้ายเลยนะคะก็คือไม่กระทำการทดลองต่อมนุษย์หรือว่าต่อผู้ป่วยนะคะถ้าผู้ป่วยไม่ยินยอมนะคะเอาง่ายว่าเวลาทำวิจัยเราก็ต้องทำหนังสือเกี่ยวกับ ยินยอมนะคะในการเข้าร่วมวิจัยเนาะอ่ะสรุปแล้วข้อนี้ก็คือตอบงองู เดส่วนใหญ่น้องตอบถูกกันนะคะ